ยังงวดที่ผ่านมานี่เองครับก็ยายบัวเพิ่นกะ เพิ่นมาส่องครับส่อง เมื่อวันที่สิบสี่ งวดที่ผ่านมานี่ล่ะครับเพิ่นมาเห็นอยู่ตรง ตรงตรงจุดนี่ล่ะครับว่าเห็นเป็นห้าสี่หก ก็ซึ่งเลขมันก็ออกสี่สี่หกครับท่านผู้ชมก็เป็น สี่หกตรงๆเลยครับมื้อนี้ก็ยายบัวก็ได้มีโอกาสได้เดินทางมากับแอดมินอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมก็เลยจะพา ท่านผู้ชมไปเบิ่งน้ำยายบัวครับว่าเพิ่นส่องเห็นเป็นตัวใดครับงวดนี้ สายยายอยู่ตรงจุดใดยาย นี่นี่งวดก่อนนี่เนาะยายเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ แม่นบ่
นี่ นี่ นี่ห้า นี่หกนี่สี่
อืมยังเห็นอยู่คือเก่าอยู่ครับท่านผู้ชมนี่ แม่นครับนี่บ่ เลขสี่หกยังชัดเจนคือเก่าอยู่ครับ แอดมินก็ได้เดินทางมาครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ครั้งก่อนนี่ก็มากับน้องไอ้สองคนครับยายบัวก็บ่ได้เดินทางมานำก็เลย บ่มั่นใจมื้อนี้ยายบัวเพิ่นว่างครับ เพิ่นว่างจากภารกิจการงานของเพิ่นก็เลย พายายบัวมาส่อง เพื่อยายบัวจะเห็นตัวเด็ดๆไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผม ใช่เราอยู่ตรงไหนยาย ใช่เห็นตรงไหน ท่าแป้งหรอบ่
บ่ได้ทาเลย
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมยายบัวเพิ่นเห็นแล้วครับเพิ่นม้อนได้ท่าแป้งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแป๊บเดียวครับท่านผู้ชม ครับผมตรงจุดนี้เองครับท่านผู้ชมที่ยายบัวเพิ่น ส่องเห็นตัวเลขครับท่านผู้ชม เมื่อนี้แอดมินก็เดินทางมาถึงค่ำครับท่านผู้ชมประมาณ บ่ายสามแล้วครับก็เป็นวันพระ ก็พอดีพระเพิ่นได้ตีกลองครับท่านผู้ชม ตีกลองแรงครับเป็นภาคอีสานเพิ่นบอกครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินสิซูมให้เบิ่งไกลๆครับท่านผู้ชมนี่แอดมินเห็นอยู่ครับแต่มันเป็นตัวน้อยๆมันตัวบ่ใหญ่ครับ นี่ใส่อยู่อยู่ตรงจุดใดแน่ยาย
นี่จุดนี่ เห็นสามจุด อันนี้เป็นสี่ อันนี้เป็นแปดอันนี้เป็นสี่นี่
อืม เห็นเป็นสี่แปดสี่
แม่น
ครับตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมที่ยายบัวเพิ่นส่องไปแล้วเพิ่นก็ไปเห็นครับท่านผู้ชม เพิ่นว่าเห็นเป็นสี่ แปดสี่ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้ยินบ่น้อครับยัง ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ ให้ส่องเบิ่งไปนำกันครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมเห็นคือกันกับแอดมินเห็นหรือบ่ครับผม ตามสายตาแอดมินแอดมินจะเห็นเป็นสี่แปดสี่ครับท่านผู้ชม มาสิท่านผู้ชมเบิ่งอีกในจักครั้งในยาย
นี่เลขสี่ นี่เลขแปด นี่เลข สี่
อืม
สี่ตัวนี้ใหญ่ดีเนาะ
อืม แม่นอยู่
ใหญ่ชัดเลยนี่นี่ก็แปดนี่ก็สี่
อืม
แปดก็ งามอยู่
ชัดเจนเนาะ
อืมเป็นแปดชัดเจน ทั้งลุ่มก็เป็นสี่ชัดเจนทั้งเทิงแต่ว่าทั้งเทิงสิตัวใหญ่กว่าเลขสี่
บ่บ่ทางอยู่